รู้จักรสจรวดไหมครับ วันนี้จะมาลองทำนะครับ น้ำจรวดรสป๊อปคอร์นนี่ เคยกินป่ะป๊อปคอร์น ลองหน่อย หุย กลิ่นป๊อปคอร์นเลยอ่ะเหลืองเหลืองมาเนี่ย กลิ่นป๊อปคอร์นปะ
อุ้ยป๊อปคอร์นเลย
ป๊อปคอร์นเลย
เฮ้ยลองลองลอง
ลอง วิธีการทำก็เหมือนทุกอันนะ ของน้ำตัวน้ำจรวดเนี่ยก็คือต้องใส่โซดาเปรี้ยวกับโซดาเค็ม นี่ แล้วก็เวลาคนนะครับ คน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 นะครับ แล้วก็จรวดทำงาน น้ำจรวดรสป๊อปคอร์น ใส่ครับเหลือง ป๊อปคอร์นป่ะ
ป๊อปคอร์นคาราเมล
ป๊อปคอร์นคาราเมล
ป๊อปคอร์นเลย
อร่อยไหม
อร่อย เฮ้ยอันนี้อร่อย
เอาไว้ลองกันดูนะครับ นี่